ป้ายโผล่หน้าการบินไทย ไม่อุ้มประชาชน จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัด จากภาวะขาดทุนสะสม ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้ยืนยันว่าไม่มีแนวทางให้การบินไทยล้มละลาย เพราะวันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนให้จัดทำแผนฟื้นฟู ซึ่งล่าสุดสหภาพนักเรียน นิสิต นักศึกษาแห่งประเทศไทย Student Union of Thailand ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังมีป้ายปริศนาติดอยู่หน้าการบินไทย โดยมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า อุ้มการบินไทย แต่ไม่อุ้มประชาชน ทั้งนี้ทางเพจได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ ประชาชนต้องดิ้นรนอย่างมาก เพื่อเอาตัวรอด มาตรการเงิน 5,000 ที่ออกมาก็ไม่ทั่วถึงประชาชน ในทางกลับกัน รัฐบาลกลับออกนโยบายเพื่ออุ้มการบินไทย สายการบินแห่งชาติที่ไม่เคยทำประโยชน์ให้ชาติ พวกเราขอให้ทางภาครัฐทบทวนมาตรการในการใช้งบประมาณ ซึ่งมาจากภาษีประชาชน ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน #MobFromHome #ยกเลิกพรกฉุกเฉิน เดินหน้าเศรษฐกิจ #สนท #SUT